สวัสดีครับคุณแอมครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็เลิกงามยามดีนะครับผม วันนี้เซลกิจนะครับผมจาก Perfect Car นะครับ จะมาส่งมอบรถสวยๆ คันนี้เลยกับค่าย Toyota yaris นะครับผมตัวนี้นะครับผม เป็นไงครับคุณแอมครับ สวยถูกใจไหมครับ รถคันนี้
ถูกใจค่ะ
โอเค สอบถามเบื้องต้นนิดนึงครับคุณแอม คุณแอมเอ่อได้ติดต่อผ่านกิจมาได้จากช่องทางไหนครับผม
อ่าเป็นเพจ Facebook ค่ะของ Perfect Page
เป็นเพจ Facebook นะครับผม
ใช่
อันนี้คือเห็นแล้วสะดุดตาเลยใช่ไหมครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ในมันไหวในราคาที่เราโอเคเรารับได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเข้ามาดู
ครับผมนะฮะ
เข้ามาดูแล้วก็สนใจแล้วก็จองเลย
อ๋อ โอเค อันนี้เดินเดินเดินทางมาจากที่ไหนครับ
ค่ะ สมุทรปราการค่ะ
อ๋ออยู่สมุทรปราการบ้านเรานี่เองนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เอ่อในเรื่องของการเอ่อจัดไฟแนนซ์นานไหม
ไม่นานค่ะอาทิตย์เดียว
อาทิตย์เดียว
ค่ะ
โอเค
ไวมาก
ไวมากเลยนะนะฮะ
ไวมาก
แล้วก็รถสวยถูกใจไหมครับผม
ค่ะ ถูกใจค่ะ
โอเคนะครับ อันนี้สอบถามเผื่อลูกค้าท่านอื่นนะครับผม
ค่ะ
เราบริการเป็นยังไง รวดเร็วขนาดไหนนะครับผม แล้วก็รถสภาพเป็นยังไงฝาก
ค่ะก็รถนะคะ
อธิบายให้หน่อยครับผม
โอเคทุกคันเลยสวยๆทุกคัน แล้วก็บริการดีมากค่ะ ให้คำปรึกษาที่ดี แล้วก็หา option ต่างๆมาให้เราแบบบริการดีมากให้คำปรึกษาทุกอย่างเลย
ครับ ได้เลยครับผม ก็โอเค วันนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นวันที่ฤกษ์งามยามดีนะ
ค่ะ
ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับผม แล้วก็ยังไงฝากเอ่อคุณแอมนะครับผมก็แนะนำบอกต่อนะครับผมถ้าเกิดว่ามีใครสนใจนะครับผมยังไงเอ่อกิจขอฝากด้วยแล้วก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับรถยนต์คันใหม่คันนี้นะครับขอบพระคุณครับ
ได้ ได้ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ